จะเป็น bangla เป็นบาร์นะดาริ่ง นี่แหละ มีอะไรบ้าง โอ้ยโยเฮีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ที่นะคะถนนบางลานะคะ ก็จะเป็นนะคะ walking street นะคะ ก็คือเหมือนเป็น ถนนคนเดินยามค่ำคืนนะคะ walking street นะคะ ที่ถนนบางลานะคะ จะเป็นหาดป่าตองของจังหวัดภูเก็ตประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะเรากำลังเดินหาร้านอาหารนะคะว่าในถนนบางลานี้นะคะ มีร้านอาหารให้เราได้ทานหรือเปล่า แล้วเราก็เดินชมชมบรรยากาศไปเพลินๆด้วย รับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ค่ะสำหรับถนนบางลานี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะเป็น walking street นะคะ แล้วก็เปิดยามค่ำคืนนะคะ ก็จะมีผับมีบาร์นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักดื่มหรือว่านักเที่ยวนะคะ ที่ มาใช้บริการแต่นะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะบนถนนที่เดินเดินอยู่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ นักท่องเที่ยวนะคะที่เขามาเที่ยวนะคะ อาหาดป่าตองนะคะ ที่นี่ส่วนใหญ่ครอบครัวก็มีนะคะ ก็จะเหมือนอย่างดานะคะ ก็คือเราอยากมาดูเนาะว่า walking street เนี่ยเป็นอย่างไรก็คือเดินบริเวณเนี่ยแหละค่ะ เดิน walking ก็ดูเดินดูบรรยากาศนะคะ ก็ถามว่าก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีแบบว่าอ่าอ่าคือคือเราไปตอนยังไม่ดึกมากนะคะ เราไปประมาณน่าจะประมาณ ทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะคะ ยังไม่ดึกมากนะคะ ผู้คนที่มาเดินก็ส่วนใหญ่มาเดินมามาชมบรรยากาศแล้วก็หาอะไรทานนะคะ หรือว่าจะมีริมทะเลนะคะ เดินไปชมบรรยากาศริมทะเลนะคะ แต่อย่างที่เราเห็นก็คือว่านะคะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เขาก็จะมีบอดี้การ์ดนะคะ คอยให้ความอำนวยสะดวกอยู่นะคะ อย่างที่เห็นคือเราจะไม่เห็นเซเว่นมีบอดี้การ์ดนะคะ แต่เซเว่นที่นี่นะคะ ดาเห็นมีนะคะบอดี้การ์ดนะคะ ใส่ชุดนะคะ ยืนอยู่เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้านะคะ เพราะว่าถนนบางลานี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีคนจำนวนเยอะนะคะ มีนักท่องเที่ยวจำนวนเยอะมากๆนะคะ จากภาพบรรยากาศเลยค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ค่ะ และแล้วเราก็เดินเข้ามาในซอยนี้นะคะ ซึ่งจะมีร้านอาหารอยู่หลายร้านเลยนะคะ ถนน Walking Street เมนหลักก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นผับเป็นบาร์นะคะ แต่ว่าในซอยเล็กๆอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะมีร้านอาหารอยู่นะคะ
Inside of you. Feel it to be true.
And when you dance, I'm in the groove.
อาหารจานเดียวก็มีใช่ไหม อาหารจานเดียว อ๋อ มีอาหารเป็นแบบจานเดียวนี่ก็มีเอาไหมดาริกินนี่ไหม
Yummy ไหม
นั่งตรงไหน
ค่ะก็สั่งเป็นอาหารจานเดียวนะคะ คนละอย่างนะคะมาทานกันนะคะ ทานอิ่มแล้วก็เดินต่อกันเลยค่ะ
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
อ๋อ นี่ the beach ตรงนี้เนี่ยดาริ Walk along the beach.
Oh, okay.
Yeah. อ่า that mean not far.
No, it can't be that far, right?
อ่า
Ping pong.
ฮะ
He said ping pong show.
Ping pong show the movement.
Yeah, I know.
เออ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true.
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทะเลนะคะ ซึ่งเราเดินทะลุจากซอยบางลานะคะ ถนนคนเดิน Walking Street นะคะ ข้ามทะลุออกมาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นทะเลนะคะ หาดป่าตองเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thanks everyone for watching. Bye bye.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.